เชียกเตยต่อยเราแต่ร้านซื้อกาแฟมาแขวนมา ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็กาแฟสักแก้วหนึ่งครับ ช้อนกาแฟได้เลยไหนนะไหนนะเสียมันก็อย่างไร พอมันนะ แต่ในกระเป๋านะ มีเมนูอะไรมั้ง ไหลเปลือนได้ช้อยเนี่ยนะตาอย่างไรที่ลุงมาว่าติดไหนที่ไหนมาต่อย ข้อมากันนะบอสสอบมากันมาอะไรช้อยเนี่ยมาจุด รอพนักงานเขาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดื่มกาแฟกัน ร้านเขาน่ารักมากเจ้มันก็ชั้นหลานชอยนี่ดีๆ บอสสอบมันบอกแล้วไอ้กอกก็ เอาอะไรดี อเมริกาโน่มันมีอะไรมั่งอเมริกาโน่มะนาวอเมริกาโน่ เอาเหรอ เอาเหรอมีแต่ถ้างั้นเอาเพียวๆไปแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ อเมริกาโน่เย็นครับ ก็เยอะแล้วได้มาแล้วครับ เนี่ยแล้วนะ หมูมันหอมมากชอบเลย อร่อย เอาไม่ก็ได้หมด จ้ะเราถ้าไก่ยังแฟดนะ ครอบเรานะสดชื่นเลยครับ ปราณมังวัวเนี่ย โอเคครับ เห็นก็ความเป็นหมูมันหมูดี จ้าแล้วนะบ๊ายบาย.